สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง NongYhok Mobile นะคะ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนหน้าจอ oppo นะคะ oppo A15 นะคะ อันนี้หน้าจอแตกนะคะ มองไม่เห็นภาพเลย มืดสนิทเลยนะคะ การติดก็ตามนี้เลยตาม ตัว oppo A15 A15s นะคะ oppo A สิบหก เค oppo A สิบหก E Realme C หนึ่ง หนึ่ง C หนึ่ง สอง นะคะ ใส่ด้วยกันค่ะ รุ่นนี้ก็คือจะใส่ด้วยกันได้หลายรุ่นอยู่นะคะ อาการจอแตกมองไม่เห็นภาพแล้วนะคะ นี่เราก็ต้องมาเปลี่ยนหน้าจอเนาะ อันนี้ก่อนที่จะแกะก็คือรุ่นนี้แงะฝาหลังนะคะ ผ่าฝาหลังออกนะคะ อันนี้ก็เราใช้คัตเตอร์ได้นะ แต่ว่าต้องดูน้ำหนักมือเราด้วยนะ อยู่ที่ว่าความเคยชินของแต่ละคนเนาะ บางทีเห็นคัตเตอร์ อุ้ยทำไมต้องใช้คัตเตอร์ขนาดนั้น จะถลอกไปเปล่าอะไรประมาณนี้ต้องลองลองดูนะคะ ว่าน้ำหนักมือเราเท่าไหร่ เราแค่แง้มไว้แค่นี้ก็พอนะ แง้ม <laughs> ศัพท์ไหนไม่รู้เนี่ย เราแค่ง้างได้นิดนึงนะคะ แล้วก็ค่อยๆลูดไปนะคะ นี่ ค่อยๆแงะไปค่ะ อันนี้คือเขาจะมีกาวขอบๆนะคะ ด้านข้างนี่ฝาหลังจะมีกาวอยู่ ค่อยๆแงะไป ตัวเครื่องยังไม่เคยซ่อมนะคะ ก็จะแงะฝาหลังก็จะแงะยากนิดนึงค่ะ นี่ รู้ได้ไงว่าเครื่องไม่เคยซ่อมจะเช็คได้ยังไงนะคะ ถ้าตัวเครื่องไม่เคยซ่อมไม่เคยแกะก็คือจะมีสติกเกอร์ประกันติดอยู่ที่หัวน็อตแบบนี้นะคะ เราสามารถเช็คได้เนาะว่าเครื่องเคยซ่อมมาหรือเปล่า ถอดน็อตได้เลยค่ะ ถอดน็อตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เอาถาดซิมออกนะคะ ถาดซิม แล้วก็แงะโครงหลังได้เลยค่ะ อันนี้น็อตส่วนบนกับส่วนล่างเป็นเบอร์เดียวกันนะคะ ที่หยกติดไว้ตรงนี้ก็คือว่ามันมีลำโพงเนาะมันก็เลยเป็นแม่เหล็กดูดได้อยู่ก็เลยแปะไว้นะคะ อันนี้เราก็มางัดเอาแบตออกนะคะ แบตเตอรี่ค่ะ มือมันลื่น แงะไม่ออก นี่ค่ะ ถ้าตัวในส่วนของพลาสติกตรงนี้ถ้าเราไม่เอาออกมันก็จะแงะง่ายนะคะ นี่ค่ะ อันนี้หน้าจอแตกอยู่แล้วแล้วก็ง้างออกได้เลยค่ะ นี่จอแตกไม่เห็นภาพอยู่แล้วนะคะ เราก็ไม่ต้องเป่าเนาะ ถ้ารุ่นไหนที่แบบเป็นโครงเล็กๆ จอบางๆอย่างเงี้ยเราก็เป่าหน่อยก็ได้ เพราะรุ่นนี้กาวมันไม่ได้เยอะเนาะกาวแค่ขอบๆนิดเดียวแล้วก็ใช้คัตเตอร์เลาะออกได้เลยโอเค ตัวนี้ตะแกรงลำโพงหน้านะคะ เสร็จแล้วก็จัดการพวกเศษกระจกเก่าออกก่อนนะคะ ก่อนที่จะใส่จอใหม่เนาะ นี่เศษที่มันแตกนะคะ ไล่ๆเก็บออกให้หมดนะ ถ้าออกไม่หมดเนี่ยโอ้โห มันจะทิ่มกับจอใหม่เราได้นะคะ เวลาเราใส่จอใหม่ ไล่ดูเศษกระจกด้านข้างออกให้หมดเลยค่ะ อืม พอดูเศษกระจกออกหมดแล้วเราก็ลองจอใหม่ได้เลยนะคะ จอใหม่แล้วก็ประกบแพรให้แน่นค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ประกบแบตใหม่ลองเลยค่ะ เอ้ยแบตใหม่ ใส่แบตเทสก่อนนะคะ อันนี้ถ้าจอติดแล้วเราก็จะประกอบเลย แต่ว่าเราจะติดกาวสุดท้ายนะคะ เพราะว่า <laughs> ลองไม่ได้แบตเตอรี่ไม่มีไฟ งั้นก็ประกบก่อนละกันค่ะ เพราะว่าเห็นจอเห็นภาพติดอยู่เนาะ อันนี้จอไม่ได้เปลี่ยนหลายรอบเพิ่งจะเปลี่ยนครั้งแรกก็กาวก็ไม่ได้เยอะ ถ้าจอที่เปลี่ยนหลายๆรอบแล้วคราบกาวเก่ามันจะเยอะนะคะ เพราะว่าเวลาเขาเปลี่ยนรอบแรกเงี้ย เปลี่ยนรอบสองใส่ กาวเก่าเคลียร์ไม่สนิท พอไปใส่รอบใหม่เงี้ยมันก็เลยหนาขึ้นกว่าเดิม เวลาทำความสะอาดรอบสองมันก็เลยจะทำยากนิดนึง อันนี้เปลี่ยนครั้งแรกก็จะ ใช้เวลาแป๊บเดียวค่ะ อันนี้ส่วนของเลนส์นะคะ ประกบเสร็จแล้วเสียบสายไว้ก่อนนะคะ ระหว่างใส่น็อตเนาะ เราจะได้เทสได้ตอนที่เราประกอบเครื่องเสร็จนะคะ ไม่มีไฟเลย โอเคค่ะ ใส่น็อตก่อนเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ติดกาวฝาหลังนะคะ
อ่าของพี่ผมไปไม่ได้ เพราะว่าทางปลายทางเขาได้รับจอง
แบตหนึ่งเปอร์เซ็นต์
ผมได้เงินแต่ น่าจะเป็น อ่า
ทีนี้เราก็ใส่ตะแกรงลำโพงหน้าค่ะ
มันก็มีทางรถเกิด เขาอยู่ข้างบน
ลองทาบดูนะคะว่าลงสนิทหรือเปล่า เดี๋ยวเราลองเทสจอก่อนนะคะ จอใช้ได้ปกติแล้วค่อยติดกาวค่ะ เพราะเมื่อกี้ยังเทสไม่ได้เนาะ แค่เห็นหน้าจอติดอย่างเดียว เพราะว่าแบตเตอรี่ลูกค้าไม่มีไฟนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือใส่หน้าจอแล้วสัมผัสได้ปกตินะคะ สัมผัสได้ปกติก็จัดการกับสติกเกอร์นี้ก่อนนะคะ สติกเกอร์ประกันด้านข้าง นี่ค่ะ เอาออกให้เรียบร้อยเนาะ เพราะว่าถ้าพลาดตรงนี้เวลาเราติดกาวแล้วมันจะลงไม่สนิทค่ะ เดี๋ยวมันจะไปค้ำนั่นเองเนาะ เสร็จจากนี้เราก็ติดกาวได้เลยค่ะ กาวก็ใส่แค่ขอบๆเหมือนเดิมนะคะ ใส่กาวระวังตรงส่วนหน้าจอให้ดีเนาะ ตรงลำโพงหน้านะคะ ตรงกล้องหน้า ใส่อย่าใส่เยอะจนเกินไป เวลาเราวางจอลงไปเดี๋ยวจอเดี๋ยวกาวมันจะล้นเข้ากล้องหน้าเรานะคะ นี่ค่ะ สังเกตให้ดีว่ามีเส้นอะไรไปพาดหรือเปล่า อันนี้กาวถ้ารู้สึกว่ามันเยอะเกินไปก็เขี่ยมันออกก่อนก็ได้นะคะ ก่อนที่เราจะวางจอประกบลงไป ถ้าเราวางจอประกบลงไป ตำแหน่งกาวตรงนี้ถ้ามันล้นเกินไป เวลาเราวางลงไปปุ๊บเนี่ย กาวมันจะไหลเข้าหน้าจอเรานะคะ นี่ค่ะ อ่า เสร็จแล้วก็ฝาหลังค่ะ ฝาหลังก็ใส่ขอบขอบนะคะ ใส่ขอบนะ ย้ำว่าใส่ขอบอย่าไปใส่หัวน็อตนะคะ บางรายมาเครื่องนี่หาหัวน็อตไม่เจอที่ไหนได้กาวถมไปหมดแล้วนะคะ นี่เราใส่แค่ขอบขอบด้านข้างก็พอค่ะ ในส่วนที่กาวมันเลอะหรือล้นออกมารอกาวมันแห้งเราค่อยทำความสะอาดออกก็ได้นะคะ เพราะว่ากาวพวกนี้เป็นกาวซิลิโคนเนาะ ไม่ใช่กาวร้อนหรือกาวตาช้างนะคะ เวลาไปแกะเปลี่ยนเองอย่าไปใช้กาวร้อนหรือกาวตาช้างนะ เพราะว่ามันจะทำให้เครื่องเราพังไปเลย เพราะมันจะแกะไม่ได้เนาะ มีลูกค้ามาเปลี่ยนจอแบบรีบเร่งด่วนเลยร้านก็เร่งให้นะ แต่แกะมาโอ้โหลูกค้าไปใส่กาวตาช้างมานี่ไม่รู้จะเร่งยังไงเลย อันนี้เราก็รัดหนังยางไว้ก่อน รอให้กาวมันแห้งก่อนค่อยเอาหนังยางออกนะคะ สักสามสิบนาทีก็แห้งแล้วนะคะ นี่ค่ะ เปลี่ยนหน้าจอนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ oppo A15 ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจร้าน แล้วก็ช่อง YouTube ร้าน NongYhok Mobile ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ